แม่ หนูไปก่อนนะ หนูไม่อยู่แม่ดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้าลูก หนูก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ฉันอยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้แม่สบาย จึงเลือกที่จะเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ เลือกที่จะดิ้นรนใช้ชีวิตในเมืองหลวง เพื่อแลกกับเงินตรา
ผมมีข่าวดีจะแจ้งให้คุณทราบนะ ผมจะโปรโมตคุณให้เป็นหัวหน้าแผนก
จริงเหรอคะ หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ความก้าวหน้าและความสำเร็จ แต่ในความสำเร็จนั้น ฉันต้องแลกด้วยเวลา เกือบทั้งหมดของชีวิต ค่ะแม่
มิน เป็นยังไงบ้างลูก
ก็งานยุ่งอะค่ะแม่ นี่ก็เพิ่งถึงห้อง
อืมจ้ะจ้ะ กลับบ้านบ้างสิลูก แม่คิดถึง
กลับไม่ได้หรอกค่ะ งานหนูเยอะมาก วันนี้หนูเหนื่อยมากเลยค่ะแม่ หนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้าลูก พักผ่อนเถอะนะ ฝันดีจ้ะ อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะลูก
ค่ะแม่ จนเผลอหลงลืม สิ่งที่สำคัญ โดยไม่รู้ตัว
แม่ค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่คะหนูมีพวงมาลัยมาให้แม่ด้วยค่ะ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกันลูก
ผลประกอบการไตรมาสที่3เลยทุกคนตั้งใจทำงานมากก็ทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้นนะก็ขอให้ตั้งใจมากอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันส่วนเรื่องการโปรโมทสินค้าหรือว่า
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์นิดนึงนะคะ
เชิญครับ
ฮัลโหลค่ะพ่อ แต่มีประชุมอยู่ค่ะ อะไรนะคะ โกโก้ถูกรถชนตายเหรอคะ ค่ะพ่อเดี๋ยวแต่รีบไปนะคะ
โอเคเปล่า
โกโก้ตายแล้ว
ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆใจเย็น
ฉันดูแลมันไม่ดี
ไม่ได้คุยกับแม่มา2 วันแล้ว แม่จะเป็นยังไงบ้างนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
น้าเองลูก
แล้วแม่อะคะ
แม่เครียดนิดหน่อย เป็นลมไป เดี๋ยวหมอเขาก็ให้กลับบ้านแล้วลูก
งั้นหนูฝากน้าบอกแม่หน่อยนะคะว่าหนูจะกลับไปหาแม่ค่ะ
ได้ลูก เดี๋ยวน้าจะบอกแม่ให้นะ
แม่หนูกลับมาแล้ว
นิน
หนูมีของมาฝากแม่ด้วยค่ะ
ขอบใจมากนะลูก คิดถึงลูกเหลือเกิน
คิดถึงเหมือนกันค่ะ รักแม่คิดถึงแม่ อย่าลืมกลับไปกอดแม่กันนะคะ